ครับท่านที่เคารพครับเย็นวันนี้ก็จะให้ดู พืชผักสองตัวที่ผมได้ทำมา10กว่าปี ขายเท่าไหร่ไม่พอ <laughs> ไม่พอ คือของไม่พอไปขายนะครับพูดง่ายๆ ออกไม่ทัน ผู้บริโภคนะครับนี่ทำอยู่สองตัวนี่มะรุม กับกล้วย กล้วยนี่คนปลูกเยอะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร นี่ยังไม่ถึงวันศุกร์แล้วเขาก็รีบสุกแล้ว โบราณเขาเรียกว่า ชิงสุกก่อนหาม <laughs> จะให้ดู นี่ ทำมา10กว่าปีมีเท่าไหร่ไม่พอขาย ออกไม่ทันพูดง่ายๆออกไม่ทันเพราะมีคนปลูกน้อยมะรุมนี่อย่างที่บอกว่า ไม่ค่อยสนใจปลูกกัน หรือมีปลูกก็ต้นสองต้นก็ไม่พอจะไปขาย ต้องปลูกเป็น10 20หรือถ้ามีที่เยอะก็ปลูกไปเลย100ต้น ทำเป็นนั่นไปเลยอุตสาหกรรมไปเลยนะครับ แต่กล้วยนี่ไม่ค่อยขาดตลาด เพราะว่ามีคนปลูกกันเยอะ ครับไม่ค่อยนั่นแต่มะรุมนี่แน่นอนเลยคนทำน้อย จะเป็นโอกาสทองของคนที่มีมะรุมจะคิดจะปลูกมะรุมนะครับ มีที่ว่างๆอย่าทำอย่าให้มันรกหญ้ารกวัชพืช หามะรุมมาปลูกปีกว่าๆก็ได้เก็บผลผลิต มาจำหน่ายแล้ว ผมเก็บทุกวัน <laughs> ช่วงที่เขาออกเนี่ยหยุดไม่ได้เลย ไม่งั้นเขาจะแก่เร็วมากนะครับ นี่ก็เตรียมไว้พรุ่งนี้5 กิโล ของเหลือจากเมื่อวานไปเก็บมาได้13 กิโลครึ่ง วันนี้ก็แปรรูปได้อีก5 กิโล เตรียมส่งพรุ่งนี้ กล้วยนี่ก็เอาวางขายไว้หน้าบ้านก็พอขายได้ ขายถูกๆหวีละ10 บาท 15 บาท ขายคนกันเองในชุมชน แต่ขายไม่หมดก็แจก <laughs> ง่ายๆ ครับเพราะกล้วยเนี่ยมันจะไว้นานไม่ได้พอสุกแล้วก็ต้องรีบ ไม่ทำบวชชีก็ เอาไปกิน สดหรือไม่ก็ไปทำข้าวต้มมัดครับ วางขายอยู่หน้าบ้าน เหลือเดี๋ยวก็แจกไปเป็นบุญเป็นทานนี่ดีกว่าปล่อยให้มันเน่าเสียไปนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับเพื่อนครับสวัสดีครับ